สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูไข่มุกนะคะ คุณครูไข่มุกจะมาสอนออนไลน์ในวิชาประวัติศาสตร์ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เราไปเรียนรู้พร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ค่ะจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เราเรียนกันในเรื่องประเทศเพื่อนบ้าน แต่ว่าเป็นประเทศลาวใช่ไหมคะแต่ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนประเทศเพื่อนบ้าน เป็นประเทศเวียดนาม เราจะมาดูกันซิว่าระหว่างเวียดนามกับลาวมีความแตกต่างกันอย่างไร เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ เวียดนาม เมืองหลวงของเวียดนามก็คือกรุงฮานอยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นธงประจำชาติของประเทศเวียดนาม ลักษณะจะเป็นผืนผ้านะคะ มีสีแดง ตรงกลางจะเป็นรูปดาวสีเหลืองนะคะ ค่ะ ข้อมูลพื้นฐานจำนวนประชากร จำนวนประชากรทั้งสิ้นนะคะ 91,519,289 คน ถือว่าเป็นจำนวนประชากรที่เยอะมากๆพอสมควรเลยนะคะ แบ่งเป็นชาย 45,167,885 คน เป็นหญิง 45,308,505 คน ถือว่าจำนวนประชากรทั้งชายและหญิง ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะคะ ลักษณะภูมิศาสตร์นะคะ ตั้งอยู่ระหว่างละติจูดที่ 8 องศาถึง 23 องศา 30 ลิบดาเหนือ และระหว่างละติจูดที่ 102 องศาถึง 108 องศา 25 ลิบดาตะวันออก คาบสมุทรอินโดจีนตะวันออกนะคะ สภาพภูมิอากาศ เป็นประเทศที่อากาศร้อนชื้น อุณหภูมิ 5-37 องศาเซลเซียส และมีฝนตกช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกันยายน และอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับมรสุมด้วยนะคะ บางพื้นที่อาจจะเจอมรสุมทำให้มีฝนตกมากในบางช่วงนะคะ พื้นที่ 331,689 ตารางกิโลเมตรค่ะ ด้านสังคม การเมือง การปกครองนะคะ การปกครองของประเทศเวียดนาม จะประกอบไปด้วยระบบสังคมนิยม โดยพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามค่ะ แบ่งเขตการปกครองเป็น 59 จังหวัด ส่วนประเทศไทยของเรามี 77 จังหวัด เพิ่มมาอีก 1 จังหวัด คือก่อนหน้านี้มี 76 จังหวัดนะคะ เพิ่มมาอีก 1 จังหวัดเป็น 77 ก็คือจังหวัดบึงกาฬนะคะ วันชาติตรงกับวันที่ 2 กันยายนของทุกปี อันนี้เป็นวันชาติของประเทศเวียดนามนะคะ ก็คือวันที่ 2 กันยายนค่ะ ศาสนา ไม่มีศาสนาประจำชาติ ถือว่าเป็นประเทศที่แปลกเหมือนกันนะคะ เนื่องจากการปกครองระบบสังคมนิยม แต่มีผู้แสดงตนว่านับถือศาสนาต่างๆถึง 15.65 ล้านคน ก็คือโดยส่วนใหญ่ของประเทศเวียดนามอะค่ะ จะนับถือศาสนาพุทธ แต่ทางประเทศไม่ได้ยกศาสนาใดศาสนาหนึ่งขึ้นมาเป็นศาสนาประจำชาตินะคะ ยกตัวอย่างเช่นประเทศไทย เราจะนับถือศาสนาพุทธ โดยยกว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ แต่ประเทศไทยไม่ได้เป็นมีข้อจำกัดนะคะ ว่าทุกคนในประเทศต้องนับถือศาสนาพุทธ ประเทศไทยมีอิสระในการนับถือศาสนานะคะ วัฒนธรรม วัฒนธรรมของชาวเวียดนามนะคะ ได้รับการผสมผสานจากวัฒนธรรมหลายชนชาติเลยนะคะ เพราะว่าเวียดนามตกเป็นเมืองขึ้นของหลายชนชาตินั่นเองค่ะ เริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 432 ตอนนี้ก็พุทธศักราช 2564 แล้วนะคะ ถือว่าเป็น ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานพอสมควรเลย เวียดนามตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของ จักรพรรดิจีน กว่าพันปีเลย ถือว่าเป็น อยู่ใต้อำนาจยาวนานเลยนะคะ ตั้งเป็นพันปี ต่อมาได้ตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสอีก นี่เลยค่ะ วัฒนธรรมของเวียดนามจึงมีลักษณะคล้ายคลึงกับจีน ชนชาติหลายชนเผ่าและฝรั่งเศสด้วย เช่น อาหาร การก่อสร้าง เทศกาล และที่อยู่อาศัย จะสังเกตเห็นได้ว่าการแต่งตัว หรือว่าเราได้รับอิทธิพลมาจากจีนพอสมควรเลยนะคะ ในประเทศเวียดนาม การศึกษา ปัจจุบันเวียดนามแบ่งลักษณะการศึกษาไว้ 5 ลักษณะนะคะ 1. การศึกษาระดับก่อนประถม ก่อนประถมก็คือเด็กอายุ 6 เดือนถึง 3 ปี และอนุบาลอายุ 3-5 ปี การศึกษาสามัญระดับประถมนะคะ เป็นการศึกษาภาคบังคับ 5 ปี ชั้นป.1 ถึงป.5 ระดับมัธยมนะคะ ศึกษาตอนต้นชั้นป.6 ถึงป.9 ถือว่าแตกต่างจากบ้านเราพอสมควรนะคะ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายชั้น 10 ถึง 12 บ้านเราก็มีแค่อนุบาล 1 อนุบาล 2 อนุบาล 3 ที่ป.1 จนถึงที่ป.6 ใช่ไหมคะ แล้วก็ส่วนที่มัธยมก็จะมีมัธยมก็คือม.1 จนถึงม.6 และต่อไปเราก็ต่อในอุดมศึกษาก็คือระดับปริญญาตรี แต่บ้านเขาก็จะแบ่งประมาณนี้นะคะ 3. การศึกษาด้านเทคนิคและอาชีพ มีเทียบเคียงระหว่าง มัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย สายอาชีพนั่นเองนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนนึกภาพไปถึงสายอาชีพบ้านเรา ก็จะมีช่างความสามารถพิเศษทางด้านต่างๆอะค่ะ ที่ไม่ใช่สายสามัญทั่วไปที่เราเรียนกันนะคะ ก็จะเริ่มเรียนในช่วงม.4 ม.5 ม.6 เป็นช่วงทางเลือกว่าเราจะไปเรียนสายสามัญก็จะเรียนม.4 ม.5 ม.6 ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสายอาชีพก็คือจะเป็นวุฒิปวช ปวส เป็นต้นนะคะ แล้วแต่ทางเลือกของแต่ละคนเลยค่ะ ว่าเราถนัดทางด้านไหน ต่อไปเลยนะคะการศึกษาระดับอุดมศึกษาแบ่งเป็นระดับอนุปริญญาและปริญญา อนุปริญญาก็จะเรียนประมาณ2ปีนะคะ และปริญญา 4-5 ปี และแต่บางคณะนะคะ บางคณะก็6ปีอย่างเช่นแพทยศาสตร์ เป็นต้นค่ะในประเทศไทยนะคะ 5. การศึกษาต่อเนื่อง เป็นการศึกษาสำหรับประชาชนที่พลาดโอกาสการศึกษาในระบบสายสามัญและสายอาชีพ อย่างเช่นบ้านเรา ค่ะก็มีกศน. ใช่ไหมคะ มหาวิทยาลัยชุมชนนักเรียนเคยได้ยินไหมคะ ก็คือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเลือกเรียนนะคะ ที่ไม่ได้อยู่ในระบบของสายสามัญและสายอาชีพ เศรษฐกิจนะคะ เศรษฐกิจของชาวเวียดนาม ก็จะคล้ายๆกับประเทศบ้านเราเลยนะคะ นั่นก็คือการทำเกษตรหรือว่าเกษตรกรรม มีผลผลิตส่วนใหญ่นะคะ ได้แก่ ข้าวเจ้า ยางพารา ชา กาแฟ ยาสูบ พริกไทย ประมง อุตสาหกรรมนะคะ ประเทศเวียดนามก็จะมีอุตสาหกรรมที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ของประเทศเวียดนามก็คือ อุตสาหกรรมการทอผ้า การทำเหมืองแร่ถ่านหิน น้ำมันปิโตรเลียม และแก๊สธรรมชาติ ถึงทีนี้คุณครูจะมาเน้นในเรื่องของ ข้าว ยางพารา ชา กาแฟ ประมง ที่คุณครูเอ่ยมาข้างต้นเนี่ยค่ะ ประเทศไทยเราก็มีนะคะ อย่างเช่นยางพาราค่ะ การประมง เราจะพบเห็นในภาคใต้บ้านเรานั่นเองนะคะ การทอผ้าของไทยเราก็มีนะคะ ถือว่า เกษตรกรรมและอุตสาหกรรมของประเทศเวียดนามมีความคล้ายคลึงกับไทยเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ จากที่เราเรียนรู้กันไปวันนี้นะคะ ประเทศเพื่อนบ้านประเทศเวียดนาม ซึ่งมีความแตกต่างกับประเทศลาวบ้างไหมคะ ที่แน่ๆ ความแตกต่างก็คือจำนวนประชากรใช่ไหมคะ ประเทศเวียดนามจะมีจำนวนประชากรเยอะกว่าประเทศลาว นักเรียนอย่าลืมนำความรู้ที่ได้ไปทำแบบฝึกหัด และทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ
งานที่มอบหมายให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนด้วยนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับวิดีโอที่เพิ่งดูจบไปเมื่อสักครู่นี้ อย่าลืมทำการบ้านมาส่งครู และทบทวนบทเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ